อืม ดอกงามๆอยู่ครับ เออดอกงามอยู่ครับ อืมผึ่งนกยูงครับ อืม อืม ดอกงามๆเลย สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้างอิสระ มื้อนี้ก็กลับมาพบพ้อกันอยู่โคกเห็ดแล้วครับมื้อนี้ลองมาเลาะเบิ่งเห็ดก่อน บ่ได้มาหลายมื้อแล้วที่เป็นจังได ดอกแรกเป็นเห็ดก่อครับบานๆ หมายของเฮามื้อนี้ก็อยู่ เขาบังเหยตำบลโป่งลกอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิครับ มื้อนี้เฮามากะตรงกับเช้าวันที่ห้ากรกฎาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อย หกสิบแปดครับโอ้ดอกนี่ไหม อ๋อเบิ่งเห็ดกอบานนี่ครับมึงเอาได้บ่ล่ะเนี่ย มาบานคักบานแน่แท้ โอ้แต่เสียดายเนาะครับเนาะโอ้เอาบ่ได้ดอกครับไป คอยเฮ็ดเชื่อซะ บ่ได้มาหลายมือหลายเบิ่งบ่ อีกบานหนึงครับ โอ้ หอยหยังกินด้วยนะ หอยขี้เกือบมากินครับ เห็ดตะไคร้ครับ ตอนนี้ก็ฟ้าเริ่มสางๆแล้วครับเนี่ยใกล้สิแจ้งแล้วล่ะ เห็ดตะไคร้อีกดอกนึง เห็ดตะไคร้อีกตุ่มนึงครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้าง อิสระครับ มื้อนี้ก็กลับมาพบพ้อกันอยู่โคกเห็ดเด้อครับมื้อนี้ <laughs> พามาอบอุ่นร่างกายหรือว่ามาวอร์มร่างกายเนาะมาโคกเห็ดมาลองมาเลาะเบิ่งครับ หลังจากที่เขาก็เว้นหลายมื้อเนาะครับเนาะ ถึงช่วงนี้เห็ดก็อยากเปลี่ยนยุบๆน้ำแน่ล่ะครับเขาก็เลยบ่ค่อยได้มาเขาก็เลยถือโอกาสพักไปในตัวเนาะครับเนาะในช่วงที่เขาปวดขาบางหันนะครับ <laughs> มื้อนี้เขามาก็ตรงกับเช้าวันที่ห้า กรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับหมายของเขาก็ยังอยู่เขาบังเฮยอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิเก่าล่ะครับ ผลงานรอบเช้า เห็ดค่อนข้างที่จะห่างอยู่ครับมื้อเนี่ยเบิ่ง เขาก็ได้เห็ดกอมาบ่กี่ดอกสี่ห้าดอกมั้งเนี่ยครับ <laughs> จังใดก็ลุ้นไปน้ำกันครับมื้อนี้ว่าเฮาสิมีความหมายมาฝากพี่น้องหลายส่ำใดเนาะครับเนาะไปครับพุ่นละ ลงไปห่มใหญ่เฮาเลยครับบัดเนี่ย มาลุ้นห่มใหญ่ครับว่ามื้อนี้เฮาสิมีจักดอกครับ ดอกงามๆอยู่ครับดอกแรก เห็ดห้างครับออกบ่กี่ห่ม ดียังห่มใหญ่นี่ยังออกให้เฮาได้เก็บอยู่ครับ หวานบ่มีคนมาเด้นะ ครับดอกน้อยๆ แม่นบ่จังสิ แต่เก่ามันปกอ้อเยาะไอ้แงะอยู่น้ำติด นี่ ดอกนึง บานเพิ่งซึ่งอยู่เลย อืมดอกนี้ครับเบิ้ง นอนอยู่สิ อืมดอก ดอกใหญ่หลายจนงวย อืม อืม ยัง โอ้เห็ดผึ่งแดงขาเน่าตัวน่ะ แดงขาโกนดอกนึง อืมครับเบิ่งดอกน้อยกำลังสิออกตัวนี่ เอาไว้นี่ละ มื้อหน้าคันได้มาจังมาเบิ่งเนาะครับ ทางใดอีก อืม โอ้โอ้แวบแวบเดียวนึง เออดอกงามอยู่ครับ ย่างมาตั้งโดนเขาก็มาเห็นอยู่ห่มนี่แหละครับที่เหลือก็ห่มละดอกสองดอก ออกห่าง อืม ดอกหนึ่ง บานหนึ่ง ทรงคืออยู่ อืม อืมเห็ดหน้าขาวตัวนี้ เห็ดหน้าขาวเถาแล้ว บ่เอา อืม สองดอกตัวนี้ อืม อืมนี่อีกดอกหนึ่งน้อยๆ อืมผึ้งนกยูงครับ อืม ดอกงามๆเลย อืม โอ้ ขาขาดซ้ำเฮ้ย อืมอันนี้เหลืออยู่เครื่องเดียว ก็คังเลือดดอกหนึ่งครับก็เลือดละ อ๋อเบิ่งเห็ดกอดอกนี้ครับดอกบักใหญ่เลย หืม อย่างงามเลย อืม กระตาเอียงเลยครับอู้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  <laughs> ปอด เอาได้บ่ล่ะเนี่ย โอ้ เฮ็ดเป็นเชือกซะเนาะครับเนาะ นี่ครับ มือหน้าสิได้หลายกว่าเก่า อืมเอาได้อีกบ่เนาะเนี่ย โอ้ดอกนี่เป็นเชือกซะครับเนี่ยดอกนี้เอาไว้เป็นเชือก แต่ดอกนี่น่าจะได้ครับเนี่ย อืม อืมอืมบ่เอาดอกเป็นเชือกมาซะสันเนาะ โอ้เสียดายเนาะ ช่วงเขาป่วยบางหันเขามาบ่ได้ครับมันก็เลย เน่า โอ้นี่ดอกบักใหญ่เลยครับ โอ้งามเลยว่ะ อืม อืมไว้เป็นเชือกซะครับ หอยขี้เกือกิน มาลุ้นพ้นน้อยครับมื้อนี้ว่าสิมีบ่ เออมิดกิรีจังสิ อืม โอ้หอยคนมาเชียร์ตัวเนี่ย ตายเลยครับ ดอกน้อยมันน่ะ เชียร์ปิ้นขึ้นมาบ่เห็น อืม เกี่ยงคึก สิบ่เหลือดอก แต่เก่ามันอยู่นี่ตัวน่ะ ฮะ เฮ้อพุ่นน่ะ เบิ่ง เหลือรอดอยู่เห็นดอกหนึงแล้วครับ เบิ่งจังซี่บ่เห็นนะครับเนี่ย เฮาส่องมาเหลี่ยมนั่นพอดี อืม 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 เหลือดอกหนึงบักงามเลย เนี่ยหมองนี่ก็เคยออกครับเนี่ยบ่เห็นเลยมื้อนี้ มิด เลาะข้างโพ้นนี่ก็บ่เห็น หมดแล้วครับนะได้ดอกเดียวนี่แหละครับหมานอยู่งามอยู่ มาเบิ่งผลงานการเลาะโคกของเฮาสำหรับมื้อนี้ครับ มื้อนี้ความหมานของเฮาก็เป็นเห็ดก่อครับส่วนหลายก็เป็นเห็ดก่อเนาะเป็นดอกตูมแน่ดอกบานแน่ครับเนี่ย ดอกบานกับบานงามอยู่ครับเนี่ย ท้องขาวจั๊วะอยู่ครับแต่ว่าเน่าถิ่มก็หลายอยู่เนาะครับเนาะเนื่องจากช่วงที่เฮาปล่อยว่าหันเฮาบ่ได้ขึ้นมาเนาะครับ ส่วนเห็ดอันอื่นก็เป็นเห็ดผึ้งนกยูงก็ได้มา สองสาม ดอกครับแล้วก็เห็ดตะไคร้ก็ สองสาม ดอกเห็ดหน้าขาวเห็ดอันอื่นชนิดอื่นนั่นแทบจะบ่มีเลยนะครับที่เฮาย่างเบิ่งมื้อนี้เนาะเฮาก็พ้อแต่เห็ดก่อนี่แหละครับเราก็ได้มาซ้ำที่เห็นนี่แหละครับส่วนเห็ดอันอื่นนั่นมิดซีรีเลยบ่มีเลย <laughs> แต่เห็ดก่อนี่ก็ยังห่างอยู่เด้อครับเนี่ยถือว่าห่างคักอยู่เพราะว่าส่วนสิพ้อแต่ละต้นหรือว่าแต่ละห่มนี่ก็โอ้ย่างไปจนลืมขาวพุ่นละครับหาลังเทื่อก็ได้เนาะนี่แหละครับความหมายของเฮามื้อนี้ก็เป็นเห็ดก่อเนาะส่วนหลายเนาะครับเนาะนี่ก็ถือว่าพอได้อยู่ได้กินอยู่ดอกครับโดนหลายมือแล้วเฮาบ่ได้ขึ้นมาก็ได้ขึ้นมาเยี่ยมยามถามข่าวเบิ่งก็ถือว่าหมานอยู่ดอกแล้วครับเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงเห็ดไว้ๆเนี่ยแหละครับเพราะว่าฝนตกทุกมื้อครับ ถ้ามีแดดให้จัก สองสาม มื้อนี่บ่แน่ครับเห็ดอาจจะออกอีกอาจจะได้เก็บหลายกว่านี้อยู่เนาะครับเนาะ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็มีข้อหมานมาฝากพี่น้องเฮาซ้ำนี่แหละครับขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ที่คอยเป็นกำลังใจให้ตลอดมา พ้อกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ